สวัสดีท่านวิทยากรทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กทุกคนนะคะลูกเป็นตัวแทนของคุณครูจากโรงเรียนศรัทธาสมุทรละกันเนาะก็คือเรามาที่เนี่ยต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 และนะคะ เพราะฉะนั้นด้วยตัวกิจกรรมอะค่ะมีความน่าสนใจแล้วก็ตอบสนองกับตัวโครงการห้องเรียนพิเศษ AP ของเราเป็นอย่างดีในทุกๆปีนะคะ แล้วก็ได้พาเด็กๆอะค่ะมาเปิดประสบการณ์เนื่องจากว่าจังหวัดที่เราอยู่กับที่เนี่ยลักษณะภูมิประเทศเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกันอยู่ที่นู่นอากาศค่อนข้างจะร้อน มาอยู่ที่นี่เด็กๆก็ได้สัมผัสอากาศที่มัน เย็นขึ้นหนาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สร้างความตื่นเต้น ไม่ว่าจะเป็นตื่นเต้นในเรื่องของกิจกรรม ตื่นเต้นในเรื่อง เขาใหญ่ตื่นเต้นในเรื่องอาหารการกินเนาะเพราะฉะนั้นเราก็มีความรู้สึกว่าที่เนี่ยค่ะ ก็ดูแลแล้วก็ support ในทุกๆด้านของ ความต้องการของโครงการพิเศษของเราอะได้ค่อนข้างตรงเป้าหมายค่ะ แล้วก็ในปีต่อๆไปก็ยัง คาดหวังแล้วก็ยัง กลับมาใช้บริการอีกเหมือนเดิม ซึ่งในปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะขยับ AP เป็น 3 ห้อง ปีนี้มีความสนุกสนานขนาดไหนปีหน้าก็คือเดี๋ยวแจ้งพี่ๆวิทยากรไว้เลยว่าคูณ 3 ใช่100 กว่าคนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังมีความเชื่อมั่นกับที่ Saptaicamp อยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ